ทองคำ มากินปลาเร็ว มา เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะลองทดสอบว่าแมวกินเผ็ดได้จริงไหม แล้วเนี่ยฮะเขียนว่าเผ็ดมากเลยนะครับว่าเผ็ดมากนะครับขอย้ำ ยังไม่ได้แกะเลยนะยังไม่มีรอยแกะนะครับ มาดูว่ามันจะกินไหมอ่ะฉีกเลยแล้วกัน ทองคำ กินไหวไหมเผ็ดแบบเนี้ย เชียว ทองคำ กินไหม ทองคำ ทองคำกินไหม ทองคำ ทองคำกินไหม เป็นไง อาการเป็นไงอาการ เป็นไง ไม่รู้สึกเลยเหรอ เดี๋ยวมีคอ ปิ้งเอา รุนแรงมากสงสัยติดใจ ทองคำ ทองคำ กินไหมเนี่ยกินไหม กินไหมเนี่ย โอ้โห ไหนฮะ อาการเป็นไงโอ้โห ใครบอกแมวไม่กินเผ็ดนะ โอ้โหนี่ ฮะเขียนว่าเผ็ดมาก แล้วก็เผ็ดจริงๆฮะคนยังเผ็ดเลยอะ เอาอีกไหมเอาอีกไหมเข็ดไหมนี่นี่นี่ โอ้โห เข็ดแล้วมั้งนะ เข็ดแล้วมั้งนะ เข็ดแล้วมั้งนะเอาสองชิ้นแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือไม่เผ็ดเหรอ เอาอีกไหม เอาไหนบอกไม่กิน แล้วตัวนี้ล่ะกินไหม เนี่ยไม่กิน ตัวเนี้ยโอ้โห คว้าเลย เงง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  อือหือ ไม่ต้องมือหรอกแค่ปากได้แล้ว นี่ สองชิ้นอ่ะ นั่งมองตาปิบเลยใช่ไหม ไม่เอา เอาไหมเอาไม่เอาไปแล้ว นี่คือน้องทองคำนะครับกินได้ทุกอย่าง เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง อย่าเพิ่งรีบ อ่ะ โอ้ย ใจเย็น ห้ามควัก รุนแรงมากฮะ อันนี้ขนาดรสเผ็ดนะเนี่ย โอ้โห มันกินได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย อือหือ แป๊บนึง อย่าเพิ่ง อ๋อ อือหือ นี่ฮะ แมวบ้านใครกินแบบนี้ได้บ้าง คอมเมนต์มาด้วยนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวหลับตาก่อน <laughs> เดี๋ยว <laughs> มันหิวขนาดนี้ เดี๋ยว <laughs> ตัวนี้กินไหม กินไหม ไม่กิน กินไหม งง ทองคำ เอาอีกไหมเนี่ย มา เอาอีกแล้ว เห็นไหม
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าแมวบ้านใครที่กินเผ็ดได้แบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับส่วนแมวบางตัวถ้ามันได้กลิ่นฉุนหรือกลิ่นที่มันไม่ชอบนะครับมันก็จะไม่แตะต้องสิ่งนั้นแล้วก็จะเดินหนีออกไปเลยล่ะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทองคำด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเลย โอ้โห ไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดจริงเหรอ หน้านิ่งมาก